สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZB Auto Reviews วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในเครื่องบิน ที่มีรูปร่างแปลกที่สุดในโลก และเป็นเครื่องบินขนส่งขนาดยักษ์ย้ายที่สร้างขึ้นมาเพื่อภารกิจพิเศษเท่านั้นมันคือ Airbus Beluga หรือชื่อเต็มว่า Airbus A300-600 ST Super Transporter เครื่องบินที่ดูเหมือนปลาวาฬเบลูก้าและนั่นก็คือที่มาของชื่อของมัน เครื่องบินลำนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อบรรทุกผู้โดยสารทั่วไป แต่ถูกออกแบบมาเพื่อลำเลียงชิ้นส่วนของเครื่องบินขนาดใหญ่ จากโรงงานแห่งหนึ่งไปยังอีกแห่งหนึ่ง ทั่วทวีปยุโรป ในวงการการบินเครื่องบินเบลูกาถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความอัจฉริยะของวิศวกร Airbus เพราะมันเป็นคำตอบของปัญหาการขนส่งชิ้นส่วนขนาดใหญ่ ที่ไม่มีเครื่องบินลำใดในยุคนั้น สามารถทำได้ก่อนหน้านี้ Airbus ต้องใช้เครื่องบินเก่าอย่างซูเปอร์กาพีซึ่งสร้างมาตั้งแต่ยุค 1960S ในการขนส่งชิ้นส่วนของเครื่องบิน A300 แต่เมื่อการผลิตเครื่องบินใหม่เพิ่มมากขึ้นการขนส่งก็ซับซ้อนขึ้นจนในที่สุด Airbus ตัดสินใจสร้างเครื่องบินของตัวเองขึ้นมาและนั่นคือจุดกำเนิดของ Beluga Airbus Beluga ถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของเครื่องบินโดยสารรุ่น A300-600 ซึ่งเป็นเครื่องบิน 2 เครื่องยนต์ขนาดกลางแต่ Airbus ได้ทำการปรับแต่งตัวเครื่องอย่างหนัก โดยการยกหลังคาส่วนบนขึ้นสูงมาก เพื่อให้มีพื้นที่ขนส่งขนาดใหญ่พอที่จะบรรทุกส่วนปีกลำตัวหรือแม้แต่ห้องนักบินของเครื่องบินรุ่นอื่นได้ทั้งชิ้น ภายในห้องขนส่งของเบลูกามีความกว้างถึง 7.1 เมตร ยาวกว่า 37 เมตร และสูงประมาณ 8 เมตร ซึ่งใหญ่พอจะใส่เครื่องบินขนาดเล็กทั้งลำได้เลยทีเดียว รูปร่างของเบลูกาถือเป็นสิ่งที่ทำให้คนจดจำได้มากที่สุด ส่วนหัวของมันมีลักษณะกลมและโป่งขึ้นคล้ายหัวของปลาวาฬเบลูก้าขณะที่ส่วนท้ายได้รับการออกแบบ ให้มีครีบเสริมเพื่อเพิ่มความมั่นคงระหว่างการบิน เนื่องจากตัวเครื่องมีพื้นที่ด้านบนมากกว่าปกติทำให้ต้องมีการปรับสมดุลทางอากาศพลศาสตร์ใหม่ทั้งหมด แม้รูปลักษณ์จะดูตลกแต่มันคือเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงมาก เครื่องยนต์ของเบลูกาใช้รุ่น General Electric CF6 ถึง 80C2 ซึ่งให้แรงขับมหาศาลถึง 266 กิโลนิวตันต่อเครื่องทำให้มันสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 780 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้ไกลถึง 4,600 กิโลเมตร แม้ว่าจะบรรทุกของหนักมากถึง 47 ตันก็ตาม หนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งคือระบบการบรรทุกของเบลูกาตัวเครื่องสามารถเปิดได้ทั้งส่วนหัวแบบเต็มๆ โดยส่วนหัวนี้จะยกขึ้นจากด้านหน้าทำให้มีช่องทางเข้าขนาดใหญ่พอสำหรับการโหลดชิ้นส่วนเครื่องบินทั้งลำเข้าไปภายในระบบนี้ใช้เวลาประมาณเพียง1 ชั่วโมงในการเปิดปิดหัวเครื่องบิน ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ทั่วไป การทำงานของเบลูกาส่วนใหญ่จะอยู่ภายใต้ Airbus Transport International ซึ่งเป็นหน่วยงานภายในของ Airbus เอง พวกเขามีภารกิจหลักในการขนส่งชิ้นส่วน จากโรงงานประกอบในหลายประเทศ เช่นฝรั่งเศส เยอรมนี สเปน และสหราชอาณาจักร เพื่อไปยังโรงงานหลักในเมืองตูลูส ประเทศฝรั่งเศส ที่ใช้ประกอบเครื่องบินรุ่นต่างๆของ Airbus เช่น A320 A330 A350 เป็นต้น แต่ Beluga ไม่ได้ใช้เฉพาะงานของ Airbus เท่านั้นบางครั้งเครื่องบินลำนี้ยังถูกนำไปใช้ในการขนส่งสิ่งของพิเศษ ที่มีขนาดใหญ่มหาศาล เช่นดาวเทียมเฮลิคอปเตอร์หรือแม้แต่ยานอวกาศบางส่วน เพราะไม่มีเครื่องบินลำใดที่มีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่เท่ามัน เมื่อเวลาผ่านไป Airbus ได้สร้าง Beluga ทั้งหมด 5 ลำ ซึ่งเริ่มให้บริการตั้งแต่ปี 1995 จนถึงปัจจุบันแม้ว่าจะมีอายุการใช้งานมากกว่า 20 ปีแต่ก็ยังคงถูกใช้งานอยู่ทุกวัน เพราะมันเป็นหัวใจสำคัญของห่วงโซ่การผลิตของ Airbus ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม Airbus ก็ไม่หยุดพัฒนาพวกเขาได้สร้างรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Beluga XL ซึ่งใช้พื้นฐานจากเครื่องบินรุ่น A330 ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม Beluga XL นั้นมีความจุเพิ่มขึ้นถึง 30% จากรุ่นเดิม และสามารถบรรทุกปีกเครื่องบินของ A350 ได้สองข้างในเที่ยวเดียว ซึ่งรุ่นเก่าทำไม่ได้ Beluga XL ยังมาพร้อมเทคโนโลยีการบินที่ทันสมัยกว่าทั้งระบบนำร่องอัตโนมัติการประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น และการออกแบบภายในที่เอื้อต่อการขนส่งมากกว่าเดิม สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือความร่วมมือระหว่างทีมวิศวกร และนักบินของ Airbus ที่ทำงานร่วมกัน เพื่อให้ Beluga สามารถปฏิบัติภารกิจที่ซับซ้อนได้อย่างปลอดภัย เพราะเมื่อคุณขนส่งสิ่งของที่มีมูลค่านับร้อยล้านยูโรเช่นปีกของเครื่องบิน A380 คุณไม่สามารถทำผิดพลาดได้เลยแม้แต่น้อยทุกการเคลื่อนไหวทุกขั้นตอนต้องมีความแม่นยำสูงสุด ในแต่ละปี Beluga จะทำการบินมากกว่า 500 เที่ยวต่อเดือนบินจากเยอรมนีไปฝรั่งเศสสเปนและอังกฤษอย่างต่อเนื่องเส้นทางที่ใช้บ่อยที่สุดคือจากเมืองฮัมบูร์กไปตูลูสซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้ขนส่งชิ้นส่วนหลักของเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ นอกจากนี้ยังมีเที่ยวบินพิเศษที่ใช้ในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เช่นการขนส่งอุปกรณ์การแพทย์ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงบทบาทที่หลากหลายของเครื่องบินลำนี้ นอกจากความสามารถในการขนส่งแล้ว Beluga ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ Airbus ถึงขั้นที่ในปี 2018 พวกเขาได้ตกแต่งลวดลายภายนอกของ Beluga XL ให้ดูเหมือนปลาวาฬจริงๆ ด้วยรอยยิ้ม และดวงตาน่ารักเพื่อให้คนทั่วโลกจำได้ทันทีเมื่อเห็นบนท้องฟ้า และแน่นอนว่ามันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกถ่ายรูปมากที่สุดในสนามบินยุโรป เครื่องบิน Beluga ไม่ได้มีไว้แค่เพื่อโชว์เท่านั้นแต่มันคือเครื่องมือสำคัญ ที่ช่วยให้ Airbus สามารถผลิตเครื่องบินได้ต่อเนื่อง โดยไม่ล่าช้าลองคิดดูว่า ถ้าไม่มี Beluga การขนส่งชิ้นส่วนปีกขนาดใหญ่ คงต้องใช้รถบรรทุกเรือหรือแม้แต่ทางรถไฟ ซึ่งใช้เวลาหลายวันถึงหลายสัปดาห์แต่ Beluga สามารถทำภารกิจเดียวกันได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายได้มหาศาล สิ่งที่ทำให้ Beluga โดดเด่นกว่าคู่แข่งรายอื่น คือความสามารถในการโหลดของแนวตั้งที่ง่ายกว่า และโครงสร้างที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับชิ้นส่วนอากาศยาน ซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินขนส่งเชิงพาณิชย์ทั่วไป เช่น Boeing 747 Dreamlifter แม้ว่า Dreamlifter จะมีความจุมากกว่าเล็กน้อย แต่ Beluga ก็มีความยืดหยุ่นในการใช้งานที่เหนือกว่า และมีเสถียรภาพในการขนส่งสูงกว่า อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือระบบควบคุมของ Beluga แม้จะมีโครงสร้างขนาดใหญ่ แต่มันยังคงใช้ห้องนักบินของ A300 เดิม ทำให้นักบินที่ผ่านการฝึกบิน A300 สามารถขับ Beluga ได้ โดยไม่ต้องเรียนรู้ระบบใหม่ทั้งหมด อย่างไรก็ตามการบินเครื่องนี้ไม่ง่ายเลย เพราะลักษณะอากาศพลศาสตร์ของมันแตกต่างจากเครื่องบินโดยสารทั่วไป นักบินต้องได้รับการฝึกพิเศษในการจัดการแรงลมแรงดัน และการลงจอดในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว